ทำไลฟ์สดพาดหัวแอนิเมชันด้วยแอป PRISM Live Studio ทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับผมพอเราเข้ามาในแอป PRISM แล้วเนี่ยนะครับก็ให้น้องๆเนี่ยเอานิ้วแตะไปที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ปัดไปด้านซ้ายนะ ปึ๊บจากนั้นเนี่ยให้น้องๆมาจิ้มตรงตัว T ด้านบนที่เป็นกลมๆตัวกลางเนี่ยฮะตัว T นี่ปึ๊บที่เขียนว่า Text จากนั้นเนี่ยก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ดูตัวอย่างแอนิเมชันที่เราต้องการนะครับว่าพี่โนต้องการตัวนี้เหมือน Vlog ตรงนี้ก็กดเข้าไปจิ้มทีหนึ่งนะ จากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นข้อความของเราเองก็แตะที่ Vlog ทีหนึ่งมันก็จะคุมสีเหลืองๆจางๆนี่เห็นไหม จากนั้นน้องๆก็พิมพ์ไปสอนทำไลฟ์ตรงแคลิฟอร์เนียเราก็จิ้มไปแตะ2ครั้งเห็นไหมเพื่อแก้มันแล้วสอนทำไลฟ์ ด้วย มือถือนะครับผมพอเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมาด้านซ้ายเห็นไหมตรงเนี้ยเราสามารถยืดหดขยายข้อความได้เห็นไหมพอเราโอเคแล้วเนี่ยเราแตะพื้นที่ว่างๆทีหนึ่งก่อน มันจะขึ้นคำว่า DON ดันมุมขวาบนนะแล้วก็กดไปเลยปั๊บพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมาอยู่ใน My Studio ซึ่งวิธีการใช้เราก็มาแตะตรงเนี้ยตรงสอนทำไลฟ์ตรง My Studio มันก็จะโผล่ออกมานะครับพอเราแตะพื้นที่ว่างเห็นไหมมันก็จะเล่นแอนิเมชันครับถ้าเราอยากให้มันเล่นอีกก็แตะที่ตัวมันอีกให้มันขึ้นกรอบแบบนี้ แล้วก็แตะพื้นที่เห็นไหมทีนี้ถ้าเราต้องการขยับนะเราก็แตะแล้วก็ทำการขยับไปเลยตามที่ต้องการเนี่ยง่ายๆมากเลยนะครับน้องๆเห็นไหมหากน้องๆชอบนะครับผมก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับพร้อมกับพิมพ์แคปชั่นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามพี่โนได้ที่เพจสาระโนโอเคด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ